พูดไทยกับผมได้ไหมผมฟังภาษาลาวไม่ค่อยเข้าใจ พูดไทยก็ได้ค่ะว่าแต่พี่ไปจังใดมาจังใดถึงมาฮอดผี ก็คิดถึงเห็นกลับก็ไม่เห็นโทรติดต่อเลย ก็อยากจะติดต่อหาอยู่ค่ะแต่ช่วงนี้มันคาเวียกหลายค่ะ นั่นเป็ดคุณเหรอครับนั่นนั่นนั่นเดินอยู่นั่นน่ะ แม่นแล้วค่ะเป็ดฉันเอง ตัวมันโตดีนะเอาอะไรเลี้ยงถึงใหญ่ขนาดนี้บอกสูตรหน่อยสิจะได้เอาไปเลี้ยงที่บ้าน อ๋อก็ให้มันกินมะลำมะลอยนี่แหละค่ะ หึอะไรครับมะลำมะลอย ก็ให้มันกินถั่วทีบถั่วแดนนี่แหละค่ะ อ๋ออย่างนี้นี่เอง มะลำมะลอยกับถั่วทีบถั่วแดนคุณซื้อที่ไหนครับ มะลำมะลอยกับถั่วทีบถั่วแดนอะไรคะ ถั่วทีบถั่วแดนที่เป็นอาหารเป็ดไง อ๋อคุณเข้าใจผิดแล้วค่ะถั่วที่ถั่วแดนไม่ใช่อาหารสัตว์ค่ะแต่มันหมายความว่าให้เป็ดให้ไก่หากินเองตามธรรมชาติค่ะหมายความว่าให้มันกินอะไรก็ได้
ภาษาอังกฤษได้ไหม
ภาษาอังกฤษ หมา
Dog.
หมาหนุ่ม
Young dog.
หมาแก่
Old dog.
หมาร้อน
Hot dog.
หมาอกหัก
บ่เป็นหยัง dog
ข้างขวดเหล้าจะมีคำเตือนบอกว่าการดื่มสุราจะทำให้สมรรถภาพทางเพศเสื่อมลง แต่คดีข่มขืนหลายๆคดีส่วนใหญ่ผู้ต้องหาจะรับสารภาพว่าคืนนั้นเมามากเลยเกิดอารมณ์ยังไง
สายไข่เนี่ยมันไหลคืนขมขอย
มันไหลคืนขม
จับเจ้าหน้าที่ให้แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นไม่ยังก่อเจ้าว่ายังก่อเจ้าว่ายังก่อ
มาเด้อขวนเอ้ยมากินตับกินปอดกู
เจ้าเป็นยัง
เพราะว่ามันไหลคืนขมคอย
เอานับ
หนึ่งสอง
สามสี่นี้สี่นี้สี่นี้บ้าที่ฉันเป็นเด็กน้อยเว้ย
ว่าแต่มึงทำงานอะไรเนี่ย
ก็ทำงานธุรกิจส่วนตัว
ทำอะไร
บอกไม่ได้ฮะเดี๋ยวมันไม่ส่วนตัว
เฮ้ยดิฉัน
ไม่ได้ หนูจะอยากใส่ชุดไหนมาตามอำเภอใจแบบนี้ไม่ได้
ครูขา
อะไร
อำเภอใจอยู่จังหวัดไหนคะ
อีปอบมึงปึกอีกแล้วอำเภอใจก็อยู่อุดรธานีนี่
เว้าอีสานได้ไหม
เว้าได้ครับ
ภาษาอีสาน
เว้าได้
พ่อ
อีพอ
แม่
อีแม่
เมีย
อีเฮีย
ไปที่อื่นไป